อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาปั้นช่องใน TikTok แล้วยังไม่รู้สิ่งนี้ มิ้นต์ติ๊กต๊อกทีวีวันนี้จะมาเผยแนวการปฏิบัติของชุมชนที่หลาย ๆ ท่านยังทำผิดกฎชุมชนอยู่ แต่ก่อนจะไปดูว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์อะไรคุณนั้น กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ บันทึกคลิปนี้ไว้ดูซ้ำ รีโพสต์ได้ รีโพสต์เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ครูมิ้นเองนะ เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเล่น TikTok แล้วก็ผิดกฎชุมชนบ่อยมากๆเลย จนกระทั่งช่องกำลังจะโดนปิดแล้วนะคะ แต่ความโชคดีคือครูมิ้นได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จากรุ่นพี่ที่เขาเป็นกูรูใน TikTok เขามาบอกว่าห้ามทำสิ่งเหล่านี้ และให้เราไปเขาเรียกว่าไล่อ่านดูว่ากฎชุมชน หรือแนวทางปฏิบัติชุมชนมีอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปดูว่าแนวทางปฏิบัติชุมชนอยู่ไหนนะคะ จะแทรกไว้ในคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆก็ดูตามคลิปโลไปเนาะวันนี้บอกเลยนะคะว่าสรุปคร่าวๆเนาะแนวทางการปฏิบัติชุมชนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของเยาวชนที่อายุยังไม่ถึง 18 เนี่ยเรามีช่องได้นะ แต่คือช่องเราต้องมีการดูแลจากผู้ปกครองเรานะคะ ตรงเนี้ยเขาเน้นมากๆเลย หรือแม้กระทั่งเวลาเราไลฟ์สดเราทำคลิปคุณเห็นไหมคะให้เราเนี่ยมีปุ่มปุ่มหนึ่งสองปุ่มนะคะที่ตั้งไว้เนี่ยปุ่มแรกคือเรื่องของการควบคุมในเรื่องของอายุใช่ไหมคะไม่ให้เด็กที่ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยมาในไลฟ์สดเราใช่ไหมคะสองเนี่ยเขาจะทำในเรื่องของให้เราเนี่ยมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่ไว้เผยแพร่เป็นแบรนด์ของตัวตนเห็นไหมคะตรงนี้สำคัญมากไม่ว่าคุณจะทำคลิปหรือไลฟ์สด ถ้าคุณไม่ได้ตั้งสองปุ่มนี้ก็ถือว่าของคุณน่ะไม่ได้อยู่ในการนำส่งของฟีดนะคะ for you นะคะและที่สำคัญเนาะเขาจะเน้นในเรื่องของการใส่ชุดเสื้อผ้าเนี่ยที่ไม่โป๊ไม่เปลือยนะคะไม่มีการโชว์ร่องอกหรือไม่มีการโชว์สรีระที่ชัดเจนนะคะแต่ถ้าเราจะใส่ชุดบิกินี่หรือใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยให้อยู่ในสถานการณ์ที่เราอยู่ในสระว่ายน้ำหรือว่าอยู่ที่ทะเลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลาย ๆ ท่านที่แบบว่าชอบใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์เนมนะคะเวลาเราทำคลิปหรือไลฟ์สด ตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลาย ๆ คนพลาดนะคะแม้กระทั่งการนำโลโก้นะคะต่างๆนะคะมาไว้ในคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยโดนปิดช่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เอานำไปใช้ได้เลยนะคะเห็นไหมคะแม้แต่การจะดื่มน้ำในคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สด เราก็ยังต้องเอาแบรนด์โลโก้ที่อยู่ในขอบนะคะเอาออกเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจนะคะถ้าเราจะทำช่องให้มันโด่งดัง ถ้าเราไม่มีตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโดนปิดช่องแบบง่ายๆนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะ TikTok เขาไม่ชอบให้เราบูลลี่คนอื่น หรือพูดในสิ่งที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะไม่สร้างสรรค์นะคะเพราะฉะนั้นนะให้ทุกคนนะคะคิดในเรื่องของคอนเทนต์ที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะพูดในสิ่งที่ดีคิดบวกนะคิดดีนะคะแล้วก็สร้างคอนเทนต์ดีๆออกมาสู่สังคมนั่นเองนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่แบบ เวลาชอบไปถ่ายทำเนาะบางทีไปถ่ายทำคนอื่นเขาดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้าง มันก็จะมีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม ตรงนี้เขาก็ไม่เน้นนะคะ หรือตอนที่ไปถ่ายแบบคนเล่นการพนันอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะพวกนี้สิ่งที่ควบคุมโดยกฎหมายทั้งหมดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็การกล่าวถึงบุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกว่า บุคคลที่สามนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการ ละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาเอง หรือเรื่องของเพลงนะคะที่เป็นลิขสิทธิ์นะคะถ้าเราออกมาปั้นช่องในรูปแบบที่เป็น ธุรกิจนะคะตรงนี้เราต้องใส่ใจนิดนึงในการที่เราจะไม่ เขาเรียกว่าไปใช้เพลงลิขสิทธิ์นะคะตรงนี้นะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะก็ติดตามเนาะแล้วเดี๋ยวครูมิ้นจะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆกับ เห็นบอกว่าสิงหาคมนี้นะคะก็จะมีเขาเรียกว่า ข่าวๆดีๆเนาะหรือว่าการอัปเดตนะคะระบบใหม่ของ TikTok อีกเยอะเลยนะคะใครที่ยังไม่รู้ก็ตามช่องครูมิ้นไว้ แล้วก็จะเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ มาฝากกันตลอดเลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะรู้เรื่องให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ ก็ตามดูคลิปนี้แล้วไปดูที่แนวทางปฏิบัติชุมชนอ่านให้ละเอียดเลยทั้งหมดนั้นนะคะรับรองค่ะช่องของคุณก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่ไม่ผิดกฎชุมชนและ For You Page ก็จะนำส่งนะคะ ใครที่ต้องการนะคะคลิปที่ดีมีประโยชน์แบบนี้ก็เซฟคลิปนี้ไว้ดูซ้ำและที่สำคัญอย่าลืมนะแชร์แบ่งปันเพื่อนๆรัวๆเลย และถ้าใครที่ต้องการชุดความรู้แบบไม่ต้องรอทีละคลิปนะคะก็จะมีชุดความรู้ EP 1 ถึง EP ที่ 7 นะคะสอนตั้งแต่การตามหาแนวทางช่องตั้งชื่อช่องรูปโปรไฟล์ใส่ประวัติและก็กฎชุมชนต่างๆคำพูดต้องห้ามนะคะและก็เรื่องของปฏิสัมพันธ์ใน TikTok นะในคลิปวิดีโอทำยังไงในไลฟ์สดทำยังไงนะคะแล้วก็คอมเมนต์ควรตอบยังไงทั้งหมดนี้นะคะมีให้คุณเลย รู้ใจระบบ AI รู้ใจ คน user ที่มาเล่นแล้วก็รู้ใจตัวเองว่าตัวเองอยากได้อะไรนะคะครบเครื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญใน EP ที่ 7 ก็เรายังจะมีในเรื่องของการใช้เครื่องมือให้คุณเรียนรู้แต่ละทีละ EP เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รับความรู้ชุดนี้ก็พิมพ์ว่าสนใจมาที่คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะส่งให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะคะบ๊ายค่ะ